ออนซอนโซลาร์เซลล์ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคน ทุกๆท่าน สวัสดี FC ทุกๆช่องทางเนาะครับ มื้อนี้กะนี่ครับ เปิดหัวครับผม รีวิวลูกค้าอีกแล้ว คุณพ่อวัยเกษียณนะครับเนาะ นี่เป็นอีกลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเนาะครับ วัยเกษียณเพิ่นสิมาหาผมหลายๆนะครับ เป็นผู้จัดการเนาะครับ นี่คุณพ่อผู้จัดการธนาคารเนาะครับ เพิ่นก็มาได้มาอุดหนุนนะครับ มาสนับสนุนนะครับ นี่แผง 310 วัตต์นะครับ 310 วัตต์ ยี่ห้อจิงโกะนะครับ
วิ่งไปซื้อตะไกลเลย อยู่ข้างบ้าน
นี่อยู่ข้างบ้านเพิ่งเจอนะครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าพี่ประกรณ์นะครับนะ ลูกค้าพี่ประกรณ์ที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับ อยู่ข้างบ้านนี่เอง พ่อบอกอย่างนั้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้แนะนำให้มาเอาแบบนี้นะครับเนาะ สะดวกสบาย ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลดต้นทุนค่าขนส่งนะครับเนาะ มาเอาแบบนี้ มาได้เห็นของ มาจับกับมือ มาเห็นกับตาเนาะครับเนาะ นี่แบบนี้เลยครับ แบบนี้จังสิได้เนาะครับ ว่าจะมีของมาเอาโลด จังสิได้ของดีเนาะครับ มาเลือกก่อนหมู่เนาะครับ มาเอาก่อนเพิ่น มาซื้อไปใส่ มาเอาไปไว้นะครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์
ดีมาก
นะ สภาพแผ่น ฟังจากปากพ่อนะครับ สภาพแผ่นสวยมาก ดีมากนะครับเนาะ นี่ ขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำแน่เนาะครับเนาะ ช่องเก่าหายไปแล้ว ช่องใหม่มากะซอยลูกหลาเนาะครับ ซอยบักหลาดันแน่เนาะครับ ดันช่องให้ขึ้นฟีดขึ้นนี่นำเพิ่นแน่เนาะครับ ขอจงได้รับคำขอบคุณจากผมนะครับ ออนซอนโซลาร์เซลล์ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ